สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีมากับคุณพหัส channel แล้วก็เดือนสกาว channel พาพ่อมาหาหมอตามที่หมอนัดเนาะค่ะ หมอนัดวันที่ 14 ของคุณพหัสแนวทางฮานอยก็ลงไปแล้ว
นั่นน่ะเครื่องบินเห็นไหมเครื่องบิน
เอาบ่เคยเห็นเครื่องบินบ่
นั่นน่ะ
เอาบ่เคยเห็นเครื่องบิน
ขับไล่ไงขับไล่เดี๋ยวน่ะ
ตัว <laughs> ตัวให้ข่อยเบิ่งเครื่องบินตัวนี้ข่อยสิถามเจ้าเจ้าสิให้ข่อยเบิ่งเครื่องบินเฮ็ดหยัง
เออรถก็
<laughs> ข่อยเคยเห็นแล้ว
เคยเห็นแล้วบอก
แต่บ่เคยขี่
เคยขี่
<laughs> แม่น <laughs> เอ้ยเมื่อวานนี้เล่าถูกอยู่บ่
ให้ถูกอยู่นะ
ให้ถูกอยู่
02 0126ไงบินกันไปกันมาเอาไง
วิน
ก็ถูก62ไง
ทำไมไม่จับคู่ให้มันเยอะเกินไป
มันหลายตัวให้จับคู่น่ะ
ให้วินเอา
บินเอา สี่ตัวเองให้บินน่ะ
อ๋อ บ่
0126
สี่ตัวจับคู่มันก็ได้สี่คู่ห้าคู่
หลายแล้ว บ่แม่นแล้ว
แปดคู่
หก บ่เนี่ย12คนแล้ว
บ่
60 61 62
บ่
เออ20 21 22โคตร12คู่น่ะ
แม่นอยู่บ่
งานได้หลายคู่
แปดคู่มั้งคันสี่ตัว
งานบ่
สี่ตัวก็ต้องแปดคู่คันวิน
เฮาให้มันเฮาให้หกคู่มึงว่านี่
เจ้าให้หกคู่หันมันบ่ถือ
บ่ถือแต่ว่าบอกเขาอยู่ลงคลิปว่าถ้าใครชอบ62ก็ซื้อได้เออ
เออ อ๋อ โอเค ตอนนี้เสร็จธุระแล้วเนาะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวอยู่
เตรียมจะกลับบ้าน
เจ้าอยู่
เนาะทาเดือนสกาวยังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
จะรอกลับบ้านแล้วนี่ งาน
ป่าคำแพงไปกับน้ำฝนอยู่บ้านเลยบ่สนใจเลย มาแต่ตั้งแต่ตี 5พุ่นค่ะ มาตั้งแต่ตี 5เนาะพากันมาตั้งแต่ตี 5แล้วฮานอยปู่40วันนี้
ส่งมาแล้ว แล้วก็ลงอยู่ต้นบ่ายๆก็ลงก็ได้เหรอ
ส่งมาให้แล้ว อ๋อ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ ผู้ใดทาของปู่40เดี๋ยวก็ลงให้เนาะค่ะ
งาน
เพราะว่าของทุกเซียนทุกอาจารย์แล้วก็น้องปอเปียะเพิ่นได้ลงให้ไปแล้วเนาะค่ะ ตัวเก่าค่ะปอเปียะให้เนาะ ตัวเดิมตัวเก่าก็คือ 905 เนาะ เมื่อวานนี้น้องให้ 059 วันนี้น้องให้ 905 เนาะค่ะ เพราะว่าแม่เพ่นขอว่าปอเปียะป้าขอแนวทางฮานอยพรุ่งนี้ด้วยเนาะ เพิ่นว่าขี้เกียจบอกเอาตัวเลขที่ป้าเขียนมาให้
นี่ เรียกว่าอะไรเนี่ยเรารู้ไหมเนี่ย
ฮะ
น้องประจักษ์ไง
น้องประจักษ์
ตรงข้ามโรงพยาบาลอุดร
ไม่รู้ค่ะ ไม่เคยมา
น้องประจักษ์
คุณพหัสช่วงนี้ หมานไหม
มันอะไร
หมานฮานอย
ฮานอยไม่ค่อยได้ซื้อ ซื้อบ้างไม่ค่อยได้ซื้อบ้าง
บ่ รัฐบาลไทยฟันตัวไหนงวดนี้ ชอบตัวไหน
57 58 59
57 58 59 เอา 59
วิ่ง 5 เด่นที่ 58 เลย ชอบ 58
แม่นบ่ 59 นะงวดนี้นะ
58 ดีกว่า
แน่นแน่นนั่นแหละ เอาเลขปอเปียะหั่น 59 แล้วก็ 82 28 เด่นที่ 8 ก็ต้อง 82 28 นี่ค่ะ
ไปไปกลับบ้าน
กลับบ้านว่าซั่น ไปไป พ่อท่าโดนแล้วเนาะ ไป เดี๋ยวฮอดบ้านแม่เพ็ญจะลงแนวทางฮานอยของปู่ 40 ให้เนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับบ้าน ตอนนี้เที่ยงพอดีเนาะ อยู่ที่โรงพยาบาล ฮอดบ้านก็ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งฮอดบ้านเนาะค่ะ ก็จะเป็นบ่ายหนึ่ง ก็จะลงคลิปให้ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ลงไปแล้วเนาะ ไปค่ะ อุ้ย เกือบตกกัน เนาะ แม่เพ็ญก็ได้ใส่บาตรไปแล้วเนาะค่ะ ก็เอาบรรยากาศตักบาตรกองกฐินวันนี้มาฝากเอฟซีทั้งช่องเนาะค่ะ มาอนุโมทนาบุญไปนำกันเนาะค่ะ ตักบาตรเสร็จแล้วก็จะถวายกองกฐินกันเนาะค่ะ ตามนี้ค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะ อยู่บ้านเนาะ
คือข้อยเมาข้อยสิขับรถเที่ยงบ่
มาตักบาตรนำกันเด้อค่ะ ตักบาตรงานบุญกฐินกันค่ะ วันนี้มาเอาบุญนำกันจ้า เนาะ เมื่อวานนี้ได้แห่กองกฐินไปแล้วเนาะ เดือนสกาว เนี่ย บางคนว่าหน้าบวมอยู่ หน้าบวมอยู่ เห็นแต่หน้าตาบ่เห็น นี่ หน้าบวม
หน้าคือทรงมก
บ่
เศร้าแท้
อ้วน แล้วอ้วน
เมียให้แต่เจ้า
ค่ะ มาตักบาตรนำกันเด้อค่ะ
เมียผัวมันก็สิได้ยิ้มออก
บ่ แล้วอ้วนไหม แล้วอ้วน
มีแผลให้หรอก
ค่ะ มาค่ะ ตักบาตรนำกันค่ะ